เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้
ท่านผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่2กันนะคะหลังจากที่พี่ตาค่ะพาหนุ่มเที่ยวชมตลาดเก่าศรีประจันแล้วก็ร่วมทานน้ำแข็งใสอร่อยๆไปแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะน้องมีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนะคะต้องขอต้อนรับค่ะเฮียสาครจากร้านส.อิเล็คทรอนิกส์ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องโหน่งไปเที่ยวตลาดเสียบจันทร์แล้วเป็นไงดีครับดีไหม
สนุกมากเลยนะพี่ตาได้เห็นอะไรหลายๆ
สนุกเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
อย่างนะคะที่หนุ่มยังไม่เคยคิดว่าที่นี่จะมีเนาะไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตข้าวของเครื่องใช้โหได้เห็นของแบบสมัยคุณ
อืม
ค่ะ
ปู่คุณย่าเต็มไปหมดเลยอะค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามทั้งสองท่านนี่เป็นคนพื้นที่ที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับเป็นที่นี่ตั้งแต่กำเนิดเลยครับ
โอ
<laughs> ตั้งแต่กำเนิด
ถิ่นกำเนิดเลยครั้บถิ่นกำเนิดที่นี่
อันนี้เราอยู่กับตัวจริงเสียงจริงนี่นะเอาแล้วก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพอะไรกันมาก่อนนะคะ
ใช่ครับ ครับ คือไอ้กับผมก็เป็นช่างซ่อม ทีวีพวก
อืม
ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ
อิเล็กทรอนิกส์ครับผม ทุกชนิด
อ๋อแล้วตัวพี่ตาล่ะคะ
พี่ตาเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าค่ะ
โอ้โหเอาขายแถวไหนอะไรกันยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ขายในตลาดนี่แหละครับ ในตลาด
เอ้า ทั้งสองท่านอ๋อ
มันเป็นหนูมันเป็นตลาดห้องแถวที่หนูเห็นไหมเป็น
ค่ะที่เราเดินดูกันมาตลอดทาง
ค่ะค่ะเป็นตลาดห้องแถวบ้านอาเฮียอยู่ตรงนี้บ้านพี่อยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ อ๋อ
เยื้องๆครับ
ค่ะเยื้องๆกัน
แหมพบรักกันในตลาดนี่นะนี่มันเหมือนชื่อละครเลย
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ก็คือตัวของเฮียสาครเองก็เปิดร้านซ่อมอยู่ในตลาดตัวพี่ตาก็ขายของขาย
ครับผม
ค่ะ
เสื้อผ้าอย่างนี้เนาะอ่ะแล้วเราเป็นยังไงมายังไงถึงมาเปิดร้านธุรกิจเป็นของตนเองได้อะคะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่เปิดร้านมาก็ พอมี เงินทองนิดนึง
สะสมอะค่ะ
ตอนนี้ก็ไปซื้อที่
อืม
ด้านนอกริมถนนนะครับริมถนนถนนใหญ่นะครับ
อืมโอ้โห
แล้วก็ ผ่อนนะครับแล้วก็
ไม่ต้องรายได้ดีบ้างแหละไม่
<laughs> ตอนนี้ก็พอมีครับตอนนี้ก็เลย
เนาะซื้อได้ที่ขนาดนี้
มาเจอกันแล้วก็แต่งงานก็ย้ายไปที่ข้างนอกเลยครับ
ค่ะ อื
ด้านนอก
มเดี๋ยวนะคะหนุ่มขออนุญาตถามย้อนกลับไปนิดนึงกลับไปตอนที่เพิ่งแต่งงานกัน
ค่ะ
พอแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยตัดสินใจจะมีธุรกิจเป็นของตนเองทีนี้เรามองคู่ครองของเราว่าเรามั่นใจได้ยังไงอะคะว่าเขาจะสามารถทำธุรกิจร่วมกับเราได้เออ
อ่าพูดกัน
ตอนแรกไม่
ดูเกี่ยงกันพูดนะคะท่านผู้ชม
ไม่ดูแล ดูแลความรู้สึกแรกเลยลังเลเหมือนกันเฮ้ยอะไรแต่ไม่ใช่
ว้
<laughs>
ไม่ใช่พี่พูดเล่น
า ค่ะ
คือพี่รู้สึกว่าพี่เนี่ยมีเลือดแม่ค้าอยู่เต็มตัวพี่รู้สึกว่าพี่อ้ยู่นิ่งๆกับการที่
โอ
คือเฮียเขาซ่อมไงคะ
ค่ะ
แต่ในร้านเนี่ยพี่ยอมรับพี่ทำอะไรไม่ได้เลยพี่รู้สึกพี่อึดอัด
อืม ค่ะ
พี่จึงต้องตัดสินใจว่าพี่ต้องขายอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่
อ๋อ อืมอ่ะอย่างพี่ตาเนี่ยหนุ่มพอทราบแล้วค่ะว่าพูดเก่งคุยเก่งขายเก่งแน่นอนอ่ะแล้วอย่างจุดเด่นของเฮียสาครล่ะคะคืออะไร
ค่ะ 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 จุดเด่นของเฮียสาครแกมีแก perfect ที่สุดเลยนะคะ
โอ้โห
อ่า <laughs> แก
ท่านผู้ชมคะนี่ยอกันเองนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
<laughs> ค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
เป็นผู้ชายที่ไม่เที่ยวไม่กินไม่เล่น
โอ้โหแต่ละนี่มันครบเลย
ค่ะทำมาหากินอย่างเดียวเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วมีอีกไหมเอ่ย
ค่ะ เฮียเขาเป็นคนชอบที่จะศึกษาหาความรู้ค่ะน้องนง
อืมแต่พี่ตาคะมีอีกข้อหนึ่งที่หนุ่มได้ยินมา
ค่ะ
ไม่ได้มีเท่านี้นี่นาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ยังไงดีล่ะคะอ๋อเดี๋ยวพี่ให้เฮียเขาเป็นคนตอบเองดีกว่า
อ๋อ สงสัย
โอเคได้มางั้นพี่ไทยสาครลองบอกนิดนึง
เออ
ก็คงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายนะครับการใช้เงิน
ค่ะ อืม ยังไงคะ
คือ ดั้งเดิมผมก็ เป็นคนฐานะที่ว่าไม่ใช่ร่ำรวยปานกลางตอนนี้ว่า
ค่ะ
คือเราจะสร้างฐานะครอบครัวเราก็ต้องรู้จักประหยัดอดออม
อื
เงินที่มาหามาได้เราก็ต้องรักษาให้ดี
ม ค่ะ
คือไม่ใช่ใช้ฟุ่มเฟือยอะไรประมาณนี้เราก็ต้องเก็บรักษาเผื่อ
อืม
อนาคตเรามีครอบครัวมีลูกมีหลานเราก็ต้องใช้เงิน
ค่ะ อืม
เราก็คิดระยะยาวเราก็ต้องสะสม
อืม
คือพูดง่ายใช้จ่ายอย่างประหยัด
ค่ะรู้จักใช้สตางค์แบบนี้เนาะอะในฐานะภรรยาอย่างเงี้ยค่ะตอนก่อนที่จะแต่งงานกันพอเราเห็นจุดเนี้ยของเขาแล้วเราคิดว่าเป็นอะไรยังไงอะคะเป็นข้อดียังไงบ้าง
ประมาณนี้นะครับ ใช่ครับประมาณนี้
ตัดสินใจแต่งงานเลยค่ะ
เพราะข้อนี้
ค่ะ
โอ้
<laughs> เพราะมันคนละขั้วไงคะหนู
เพราะบางคนอาจจะชอบผู้ชายสปอร์ตไงแบบคนที่แบบจับจ่ายใช้สอยแบบว่าเต็มที่อย่างเงี้ยแต่อันนี้รู้จักใช้สตังค์
อืม
เรามองยังไง
พี่ก็ต้องยอมรับนะว่าพี่อ่ะอาจจะมือเติบฝ่ายเฮียนิดนึงแต่ว่าที่พี่ตัดสินใจเลือกเพราะว่าแกมีความตระหนี่ทีเหนียวเพราะว่าคนเราถ้าเหมือนกันเนี่ยมันจะพัง
อืม ค่ะ อ๋อ
เนาะ พี่คิดว่าอันเนี้ยมัน
ต้องมีตัวมา balance กันนิดนึ
<laughs> มี balance ถ่วงเออ
งอ๋อโอ้ท่านผู้ชมคะเทปนี้นอกจากจะได้แนวคิดในการบริหารธุรกิจยังได้แนวคิดในการเลือกคู่ครองด้วยนะคะไม่กินไม่เที่ยวแล้วก็รู้จักใช้สตางค์อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้แต่ละท่านเนี่ยก็มั่นใจแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดธุรกิจร่วมกันคราวนี้ค่ะอย่างที่พี่ตาบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยเป็นเรื่องอะไหล่ของอิเล็กทรอนิกส์ไปก่อน
อืม ค่ะ
คราวนี้เรามาเข้าสู่ดาวเทียมได้ยังไงอะคะ
ก็เริ่มแรกเราก็เห็น คือเห็นในไปบ้านหม้อนะครับก็มีการดาวเทียมเขาเริ่มขายกันเป็นจานดีทีวีสมัยก่อนสีเหลืองนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็เอ๊ะ มันก็น่าจะราคาก็ไม่แพง
ค่ะ
พอลูกค้าพอจะรับได้ เราก็เอ๊ะเราก็คิดว่า น่าจะซื้อมาลอง ใช้ดูสักจานหนึ่งลองติดดูสักจานหนึ่งนะ
อันนั้นก็คือมาติดส่วนตัวของเราเองแสดงว่าตอนนั้นที่บ้านมีปัญหาในการรับชมอะไรหรือเปล่าคะ
ลองดูใช้ มาติดส่วนตัวใช่ มาลองดู มันก็พอมีบ้างครับคือระบบสายอากาศมันก็จะเกิดไม่ชัดเป็นเม็ดเป็นสโนว์อย่างเงี้ย
อื
แต่จานดาวเทียมดูที่ดูมันก็จะเหมือนภาพมันเกลี้ยงไม่มีสโนว์
ม ค่ะ
ภาพชัดเจน
และในพื้นที่ตอนนั้นมีคนติดจานดาวเทียมมากน้อยยังไงคะ
อืม ก็เริ่มไม่ค่อยเห็นนะครับ เราก็เอ๊ะเราเอามาน่าจะขายได้นะน่าจะ
อืม
มาเบิกตลาดตอนแรกน่าจะดี
อ่ะซื้อมาแล้วแล้วมาติดยังไงต่อคะ
ฮะ เรามาติดครับ ก็มาลองที่บ้านแหละครับก็ใช้เวลาน่าครึ่งวันกว่าจะ
โอ้
<laughs> กว่าจะได้นะ
แล้วคนนี้ล่ะ <laughs> แล้วพี่ตาได้ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างคะปล่อยให้เฮียทำอยู่ครึ่งวันนี่
ชี้นิ้วค่ะน้องเอ้ยพูดเล่น
อ๋อ ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับก็มาลองดูก็เออมันก็โอเคครับก็สั่งมาสี่ห้าชุดก็มาเริ่มมาขายแนะนำลูกค้าเออนี่ติดจานนะราคาก็ไม่แพง
โอ้ พอติดเองแล้วมันโอเคเลยเริ่มทำต่อยอดเป็นธุรกิจแบบนี้เหรอคะ
เริ่ม ใช่
แรกๆเราสั่งตรงจากบ้านหม้อค่ะน้องทีละ
ก็เลย
อืม
2ชุด
ค่ะ
5ชุดเหมือนแบบทดลองตลาด
อืม
ทดลอง
ก่อน
ดูตลาดว่ามันไปได้ไหมอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ย
อืม
ก็ค่อย
ช่วงที่พีคที่สุดของจานดาวเทียมนี่คือช่วงไหนอะคะ
ๆระยะสัก3-4 ปีก่อนนะที่ว่า ระบบ เปลี่ยนทับเปลี่ยนถ่ายเป็นระบบอัตโนมัติ
ค่ะ
พวก O2 นะครับผม
อืม
ก็หมายความว่า การจูนช่องก็ไม่ต้องจูนเป็นอัตโนมัติง่ายต่อลูกค้าแล้วก็
ค่ะ อืม
สะดวกทางช่างด้วย แล้วก็
อืม
ราคาก็ไม่แพงมาก
ค่ะ
ก็เลย เติบโตกัน
เนาะตอนนั้นก็คงแบบโอ้โหแบบว่า
พุ่ง
ดีมากๆเลยล่ะสำหรับธุรกิจดาวเทียม
อ่า ใช่
ช่วงที่ O2 ออกมาใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
คือแรกก่อนที่พี่จะลงจานแต่ละครั้งเนี่ย แรกๆพี่ก็ลงจากจำนวนน้อยๆก่อน
อืม
จาก50เพิ่มไปเป็น100แล้วช่วงหลังยอดมันเติบโตขึ้น
ค่ะ
แล้วมันมีช่วงที่พี่เครียดกับเฮียก็คือมันมี O2 อยู่ในบ้านนะเกือบ2,000ตัว
โอ
<coughs> พี่เฮ้ยเฮียเราจะขายหมดเมื่อไหร่วะอะไรอย่างเงี้ย
้ โอ้ทำยังไงอะคะทั้ง2,000ตัวเนี่ย
วิทำไมทำมาตลาดมันขึ้นนะคะหนู
คือหมายถึงว่าเรามี2,000ก็ขายหมด 2,000 โอ้โห
ขายหมดค่ะ มันเลยเป็นการเหมือนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจากของร้านเราเกี่ยวกับดาวเทียมด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ่ะอันนั้นก็คือเป็นช่วงที่ดาวเทียมนี้พีคสุดๆเลย แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะเราอาจจะต้องยอมรับนะว่า
ครับผม
ค่ะ
กระแสของจานดาวเทียมเนี่ยอาจจะไม่บูมเท่าเมื่อก่อน ทีนี้ทางร้านนะคะเรามีกลยุทธ์ในการรับมือกับปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
คือเราก็ต้อง รักษาฐานลูกค้าที่มีอยู่ ให้ คือให้คงอยู่กับเราหมายความว่าเราก็ต้องบริการ
ค่ะ
ราคาสินค้าก็ต้องให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะได้
อืมอืม
รักษาฐานลูกค้าที่เรามีอยู่ให้ดีขึ้นจะได้ไม่
ค่ะ อืม
จะได้คงอยู่กับเรา
ค่ะในส่วนของพี่ตาล่ะคะ
ค่ะ พี่คิดว่ากระแสเศรษฐกิจด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นขาลงของดาวเทียมด้วยนะมันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ช่างทุกๆคนและร้านค้าทุกร้านอาจจะ
อืม
เนาะมีความเครียดบ้างอะไรบ้างแต่พี่ว่านะตอนนี้เราต้องทำใจก่อนอันดับแรกทำใจเราให้เข้มแข็งก่อนว่า
อืม ค่ะ
เราจะเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ยังไง
อืมอันดับแรกอะเตรียมใจตนเองก่อนค่ะ
ค่ะเตรียมใจตนเองก่อน
อืม
แล้วถามว่าดาวเทียมยังไปกับเราอีกนานไหม
อืม
เศรษฐกิจช่วงนี้ราคาคือตอนนี้สุพรรณทำนาไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือตลาดก็เงียบไปอีก
อืมค่ะ
เป็นเท่าตัว แล้วเราค่อยๆมองปัญหาว่าเราจะทำยังไง
อืม
สมมุติวันนี้ อย่างกับที่เฮียบอกฐานลูกค้าเราก็ต้องรักษาไว้
ค่ะ
งานบริการที่เราคิดว่าเราทำอยู่เนี่ย เราต้องบริการให้ดีมากขึ้นเป็นเท่าตัวกว่าที่เราเคยทำ
แล้วก็ต้องวางแผน ด้านการเงิน อะไรให้ ลงตัวอย่าให้มันขาดเกิน
ค่ะ อืม
พยายามดู
เนาะคือ
อืม
แผนด้านการเงิน
ช่วงนี้เศรษฐกิจใครๆก็รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ค่ะ
เรื่องการใช้จ่ายการวางแผน ก็สำคัญ
ค่ะแล้วการบริหารจัดการภายในร้านนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมยังไง
ค่ะ
การติดตั้งหมายความว่าในวันเดียวอาจจะนัดลูกค้า ติดเช้าหนึ่งชุดหรือไม่ก็กลางวันอีกหนึ่งชุดคือพยายามให้
ค่ะ
ภายในวันเดียวกันให้มีงานแบบ
อืม
ครบ จะได้ไปทางเดียวกันวันเดียวกันครับผม
อืมอืมอย่างนี้มันจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายยังไงได้บ้างอะคะ
ใช่ ก็คือลักษณะว่าช่างก็จะได้มี คือทำวันเดียวก็ให้เสร็จไปเลยเงี้ยแล้วอีกวันก็อาจจะไป ทำอย่างอื่นหมายความว่าอาจจะไปส่งของหรืออะไรประมาณนี้ไปส่งของก็พนามถนนเดียวกันเส้นเดียวกันเงี้ยที่เดียวกัน
อืม อื มโอเคพี่หนุ่มจับใจความได้หลักๆนะคะในกลยุทธ์ในการรับมือกับขาลงของจานดาวเทียมในช่วงนี้ของร้านส.อิเล็คทรอนิกส์ค่ะอันดับแรกค่ะท่านผู้ชมก็คือการรักษาฐานลูกค้านะคะให้ลูกค้าอยู่กับเราไปนานๆอันดับ2ค่ะท่านผู้ชมเพิ่มความเข้มข้นในการให้บริการอย่างที่พี่ตาบอกนะคะว่าเราจะต้องให้บริการเป็น2เท่าเนาะช่วงนี้อันดับสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมคือการบริหารจัดการการบริการภายในร้านเพื่อให้เป็นการลดค่าใช้จ่ายได้มากที่สุดแบบนี้เนาะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้พี่ตากับเฮียสาครฝากอะไรนิดนึงถึงเพื่อนช่างทางบ้านนะคะ
ประมาณ คือณตอนนี้ก็เป็นการคือเป็นขาลงของจานดาวเทียมอยู่อาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับคิดว่าไม่นานน่าจะประมาณ2-3 เดือน
ค่ะ
ต่อไปก็คงจะขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า กล่องจานดาวเทียมเนี่ยมันก็ต้องคู่กับบ้าน เรือนที่อยู่อาศัยปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับขอให้ใจเย็นๆรอสักพัก
พี่ตาล่ะคะ
ครับ
ค่ะพี่ก็กลับมองว่า ดาวเทียมน่ะยังอยู่กับเราอีกนานนะคะค่ะ
อื ม
เพราะว่าเหมือนเป็นกลายเป็นปัจจัยที่5ที่6ไปแล้วนะคะ
อืมนะบ้านไหนไม่มีนี่เชยเนาะใช่ไหมคะอืม
ค่ะใช่ใช่ แล้วเพื่อนช่างอย่าเพิ่งท้อนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า เมื่อก่อนน่ะพวกเรางานน่ะอยู่ๆงานหาเราเองแต่ตอนเนี้ย
อืม
เราก็ต้องขยับตัวบ้างอะค่ะ
อื
เนาะอืม
มค่ะก็ต้องออกไปหาลูกค้าบ้างแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะทั้งสองท่านเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ออกมา
ค่ะค่ะ
confirm ว่าโอเคช่วงนี้กระแสอาจจะไม่บูมเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าใจความสำคัญหลักๆเลยนะคะก็คือรักษาลูกค้าค่ะตอนนี้อาจจะซาหน่อยแต่เราต้องรักษาลูกค้าให้อยู่กับเราไปนานๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะเฮียสาครแล้วก็พี่ตามากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้า Sat English วันนี้ค่ะจะเป็นคำศัพท์คำใดที่สะท้อนถึงแนวคิดของทั้งสองท่านเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Sat English ค่ะเช่นเคยที่หน่งจะนำเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่สะท้อนถึงแนวความคิดดีๆในการบริหารธุรกิจของเพื่อนช่างมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะหลังจากวันนี้ค่ะที่เราได้ร่วมพูดคุยกับพี่ตาและเฮียสาครจากร้านส.อิเล็คทรอนิกส์จังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองท่านยอมรับนะคะว่าช่วงนี้ค่ะกระแสจานดาวเทียมนั้นอาจจะไม่บูมเหมือน 3-4 ปีก่อนแต่อย่าตกใจไปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า Satanswer รายการของเราเนี่ยจะนำเอากลยุทธ์มานำเสนอท่านผู้ชมในทุกๆปัญหาอยู่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะหลังจากที่ได้ร่วมพูดคุยกับทั้งสองท่านทั้งสองท่านนำเสนอแนวความคิดมาหนึ่งแนวความคิดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ทั้งสองท่านบอกว่าช่วงนี้ขาลงใช่ไหม เราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการรับมือกับมันค่ะทั้งสองท่านบอกว่าการรักษาฐานลูกค้าเอาไว้เนี่ยแหละจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เราจะสามารถฝ่าฟันวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะฉะนั้นวันนี้ Sat English ค่ะจึงอยากนำเสนอคำว่ารักษาฐานลูกค้าเอาไว้ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า customer retention อีกครั้งนะคะ customer retention เดี๋ยวเราจะมาสะกดกันค่ะ C U S T O M E R customer R E T E N T I O N retention customer retention การรักษาฐานลูกค้าเอาไว้เราสามารถนำมาแต่งประโยคได้แบบนี้ค่ะ Customer retention is Pita and Hia Sakon's first strategy to handle with this situation. อีกครั้งนะคะ ประโยคอาจจะยาวนิดนึง เดี๋ยวเราจะลองมาดูทีละประโยคกันนะคะ Customer retention is Pita and Hia Sakon's first strategy. การรักษาฐานลูกค้าเอาไว้เป็นกลยุทธ์อันดับแรกของพี่ตาและเฮียสาคร to handle with this situation ที่จะรับมือกับวิกฤตตอนนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ทุกๆอุปสรรคในการบริหารธุรกิจนั้นเป็นเครื่องวัดศักยภาพของเรานะคะ ว่าเราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้หรือไม่ ในทุกๆปัญหานั้นย่อมมีทางออก ถ้าเรารู้จักแก้ไขอย่างถูกต้องค่ะ วันนี้ Sat English ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นคำศัพท์คำใดออกเสียงแบบไหนติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ